ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่ รับชมช่อง YouTube ช่องนี้อยู่นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ที่บ้านไม้หลังใหม่นะครับ ที่ กำลัง ต่อเติม เพื่อให้เสร็จเรียบร้อย เป็นบ้านไม้ที่ มีชั้นบน กับชั้นล่าง มีส่วนผสมของไม้ ผสมกับ ปูนเปลือย ด้านหลังจะเป็นปูนเปลือย จะเห็นได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ สอดคล้อง แล้วก็ รองรับซึ่งกันและกัน ต้นเสา ค่อนข้างเยอะ มีเสาประมาณทั้งหมด ถ้านับ รวมๆแล้วน่าจะ 26-27 ต้น เฉพาะนอกชานจะมีเสาอยู่ประมาณ 12 ต้น จะเห็นได้ว่า กว้างขวาง ข้างบนฝ้า ถ้ามองจากชั้นหนึ่งขึ้นไปก็จะเห็นว่ามีไม้ ทั้งคานไม้ทั้งไม้ลอด ไม้ระแนงเต็มไปหมด ถ้ามองดูเฉพาะต้นเสา ก็จะเห็นต้นเสาที่ ไซส์ขนาดแบบ ค่อนข้างใหญ่ หน้า 12 นิ้ว มองตรงนี้จะเห็นว่าเป็น ลำธาร ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าฝนน้ำยังไม่ได้ปล่อยให้ไหลลงมา ก็ต้องรอหน้าฝนหรือไม่ก็ต้องสูบน้ำขึ้นไปบน ชั้นบนนะครับให้น้ำมันไหลลงมาจาก หน้าสวน ไหลมาตรงนี้จะเป็นหลังสวน วันนี้เช่นเคยลมพัดเย็นสบาย เย็นสบายมากนอนใต้ถุน ไม่ต้องเปิดแอร์หลับปุ๋ยแน่นอน นะครับ มองมาฝั่งนี้ ก็ยังเป็นลำธารทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ลอดใต้พื้นข้างล่างมานะครับ ก็จะออกไปสู่ด้านหลังของสวน รอบๆบรรยากาศก็ เริ่มเป็นสวน จะเห็นว่ากล้วยก็เริ่มติด มีผลผลิต กล้วยนี่เก็บไป น่าจะ 20 เครือได้แล้วมั้งครับ มาฝั่ง ด้านนี้จะเห็น บันไดที่เรากำลังเตรียมกันอยู่ ก็จะเป็นบันไดเล็ก อันนี้บันไดเล็กนะครับ บันไดเล็กก็ไม่เล็ก หน้ากว้างน่าจะมี2เมตร50คูณ2เมตร คงจะมีสัก 11 12 ขั้นบันได มาฝั่งทางนี้จะเห็น ต้นเสาเรียงรายเต็มไปหมด เป็นบริเวณที่กว้างขวางมาก เสาตรงนี้จะทำเป็นราวกันตก เดี๋ยวจะมีไม้ยาวๆตีลายขวาง เพื่อทำกันตก ก็จะปลอดภัย ไม้พื้นเหล่านี้ก็เตรียมไว้ที่จะเสริมส่วนที่ยัง ไม่สมบูรณ์ เสาจะเห็นว่า ใหญ่กว่าแขนผม 2-3 เท่า 12 นิ้ว ฝั่งด้านนอกก็จะเป็น บันไดตัวใหญ่ ที่จะทำขึ้นชั้นบน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบ้านปูน เป็นบ้านปูนที่ทำเป็นลอฟ แค่เคลือบ มันนะครับ ไม่ทาสี ด้านในระบบไฟเสร็จแล้ว หน้าต่างก็ เส้นผ่าศูนย์กลางเมตร 20 เป็นหน้าต่างทรงวงกลมนะครับ วันนี้ช่าง ติดบานหน้าต่างฝั่งขวามือที่เหลือ มีที่จับเปิดหน้าต่างได้เสร็จเรียบร้อย มาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นไม้สักเก่าที่เอามาใช้ ได้เห็นความเก่าแล้วก็ได้เห็นว่ามันสามารถที่จะเอากลับมารีไซเคิลได้ จะใช้ไม้ใหม่ก็สวยนะครับ แต่ว่า มันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งถ้าหากเราใช้ไม้เก่า ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นปูนเปลือย นะครับก็จะมืดๆหน่อย ด้านนอกก็จะสว่างนะครับ มีความสว่าง ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็ สะอาดเรียบร้อย พร้อมที่จะทำครัวได้ มองจากหน้าต่างห้องครัวออกไปก็จะเห็น ลาน พื้นชั้นหนึ่ง ค่อนข้างกว้างขวาง นะครับความยาวน่าจะมี 12-15 เมตร ก็จะค่อนข้างกว้างขวาง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม รับชมวิดีโอทางช่อง YouTube ช่องนี้ ถ้าหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของเราได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ